เออ เออเออเดี๋ยวเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เออ อ๋อสวัสดีนะครับ ผม ฮิคาวาริ เซอา เรียกสั้นๆว่าเซอานะครับ ก็ตอน นี้ผมก็ได้มาอยู่ที่อีกที่หนึ่งอะนะ เพราะตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะอยู่สักเท่าไหร่ แต่ว่าพวกกาดเนี่ยรังควานตลอดเลย ก็เลยแอบหนี จิกหนีหม่าม้ามาอยู่ที่นี่อะนะ แล้วก็แบบว่า เออ จะบอกไงดีล่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าท่าน พ่อเนี่ย กำลังกังวลกับการหาที่เรียนให้ผมเลย ผมก็เลยขอไม่ยุ่งเกี่ยวดีกว่านะ แล้วพอผมมาอยู่ที่นี่อะนะ ชีวิตประจำวันผมก็ไม่มีอะไรมากขนาดนั้น ก็อาจจะ มีแค่เอ่อนอนพักกลางวันนั่นแหละนะ ทำประจำเลยละ แต่ว่าบางทีผมก็ต้องลุกบ้างนะ
เอ้ยฝนตกอีกแล้วเหรอวะเนี่ยเฮ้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 ย
หรือถ้าวันไหนที่ว่างมากๆก็อาจจะไปปลูกข้าวอะไรก็ว่าไปนั่นละ
เฮ้ย หาที่หลบฝนก่อน เฮ้ยเฮ้ยหลบในนี้ก่อนแล้วกันให้ตายเถอะ
ฝนชอบตกเวลาผมไปปลูกข้าวทุกรอบเลยนะ
เปียกหมดแล้วเนี่ย มันซ่อมยังไงวะเนี่ยให้ตายเถอะเออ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 
ส่วนเรื่องหลังคาก็ไม่ต้องถามเลยผมก็ต้องซ่อมด้วยอะนะ
เอออย่างนี้แล้วกัน
หลังคาผมซ่อมไม่ค่อยเป็นซะด้วย
จะตอกตะปูเออเออจะโดนมือไหมเนี่ย เออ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 
มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนั่นละ
โอ้ยซ่อมไม่เป็นโว้ย
ก็ว่างั้นไป
เอ้ยไปดีกว่าให้ตายเถอะอาจจะ
แล้วก็
อันนี้
ผมน่ะ
เอ๊ะอันนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ก็ไม่ค่อยอยากจะ
เอ๊ะ
อยู่คนเดียวสักเท่าไหร่มันเหงาอะนะ
ว้า
แล้วที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็ชีวิตประจำวันผมล้วนๆ ผมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรทำเลยมันเหงามากๆเลยละ แต่ว่าก็เหมือนกับฟ้าเต็มใจอะนะ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันที่ AloriousUniversity ก็แล้วกันนะครับ